สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ยามเช้านะคะ ตอนนี้ก็ตื่นนอนแล้วนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 3 ครึ่งนะคะ FC เพราะว่า เราต้องตื่นมาอาบน้ำนะคะ เมื่อเย็นก็อาบน้ำแล้ว ก็ตอนเช้าก็ตื่นอาบน้ำ แต่งตัวแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยไหมคะ นะ กด สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะคะ ที่เราจะไปทอดกฐินนะคะ วัดชัยมงคลนะคะ ที่อยู่พิษณุโลก ตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ แต่ขณะนี้เราไปยืนอยู่ที่ห้องพักนะคะ เป็นรีสอร์ท เดี๋ยวพาดูห้องนะคะ นี่นะคะ ห้องที่แอดแอนพักเมื่อคืนนี้นะคะ บางคนถามว่าแอดแอนพักห้องเบอร์อะไรนะคะ เบอร์ 7 นะคะ เบอร์ 7 ตอนนี้เวลาตีเท่าไหร่ ตอนนี้ตี 4 ครึ่งนะคะ จะตี 5 แล้ว นี่ค่ะ ก็กำลังเก็บของนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ มีผ้าห่มนะคะจ้ะ อันนั้นก็เสื้อกันหนาวนะ อันนั้นก็เดี๋ยวปลั๊กไฟเดี๋ยวเก็บนะคะ ที่นอนนะ นี่ค่ะ ที่นอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตู้นะ ห้องนงห้องน้ำอะไรก็นะ ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องน้ำ เราต้องตรวจสอบนะว่า เราลืมเอาอะไรออกไปจากห้องน้ำหรือเปล่านะนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราก็ต้องปิดเหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่นะคะจะเป็นห้องนะคะ ห้องนอน เมื่อคืนก็นอนคนเดียวนะคะจะ นอนหลับสบายแต่ไฟตรงนี้เปิดไว้นะคะนี่ <laughs> นะคะถามว่านอนหลับก็หลับค่ะ นะนอนหลับค่ะ เพราะว่า เขาเรียกว่าเดินทางมาเพลียเนาะมันก็ หลับเป็นธรรมดานะ <laughs> อ่ะนี่นะก็พาชมห้องนอนยามเช้านะคะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆตื่นหรือยังเนาะนะคะค่ะเพื่อนไม่รู้เพื่อนๆตื่นหรือยัง เดี๋ยวเอ็นก็จะไปเก็บของก่อนนะคะทุกคน นี่เป็นกับข้าว เรามีกับข้าวเจนะทุกคน ซื้อจับฉ่ายเจมาแล้วนะคะ นี่ค่ะจับฉ่ายเจที่เซเว่นนะคะ อันนี้ก็เป็นกับข้าว นี่น่าจะไว้ใส่กระเป๋า มาที่นี่นะคะก็ติดปลั๊กไฟมาด้วยนะคะ เผื่อเราได้ชาร์จนะคะ ชาร์จไฟนะคะ เป็น YouTube ก็ต้องมีความพร้อมนะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องไปหยิบยืมของคนอื่นเขานะคะทุกคน ความพร้อม ตรงผ้าห่มนะคะ มีทั้ง power bank สำรองด้วยนะคะ ก็เวลาเราไลฟ์สด ใช้ แบตเตอรี่นะเยอะอยู่ สายชาร์จนะ โทรศัพท์ แอร์เย็นฉ่ำเลยพี่น้อง กระเป๋าเครื่องสำอาง เราก็มาใส่ในนี้ มันจะได้ไม่หนักนะทุกคน เรียบร้อย ผ้าห่ม น้ำต้องเอาไปด้วยนะคะทุกคนเพราะเราจ่ายแล้ว กาแฟก็จ่ายแล้วนะคะ นี่กาแฟแก้วนะ เอาไปได้นะเพราะเราจ่ายตังค์แล้ว แต่เราไม่ได้กินนะ เดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนๆกิน อันนี้ก็เป็นเสื้อของพี่รักนะคะ นะพี่รักส่งเสื้อมาให้ใส่นะ ใส่ วันนี้เปียผมด้วยนะคะทุกคนดู เปียผมนะ อุ้ยพจมาน อันนี้เปียผมเรียบร้อย แต่ไม่รู้ว่าที่นั่นหนาวเปล่านะตอนเช้าเรายังไม่รู้นะคะแต่เราก็ใส่ไปก่อนนะป้องกันไว้ก่อน นะป้องกันความหนาวเนาะ ออกกำลังกายออกกำลังกาย เช็คอินเรียบร้อยนะเก็บหมดแล้วนะเป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอค่ะ รอในห้องนี่แหละนะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ FC ท่านใดที่อยากต่อยอดนะคะก็ติดต่อที่ ID Line ได้เลยนะคะ 0863864195 นะคะต่อยอดนะคะ พจมานสว่างวง วันนี้มีกิฟขาวด้วยนะคะ ใส่กิฟขาวด้วยใส่ตรงไหนดีเนาะ ใส่ตรงนี้ไหมจะได้เห็นคลิป นี่นะ <laughs> น่ารักอะเปล่า <laughs> ขอบคุณพี่รักด้วยนะคะสำหรับเสื้อนะคะกันหนาวนะคะอุ่นอุ่นมากนะแล้วก็ขอบคุณพี่รักนะคะที่ส่งเสื้อนะผ้าไปให้นะคะ กับน้องเฟิร์นน้องฟางนะคะพอดีแอดแอนดูคลิปป้าดานะก็ขอบคุณพี่รักมากๆเลยนะคะ นะที่ส่งเสื้อให้กับ น้องเฟิร์นน้องฟางนะก็มีของนาเดียมีของป้าดามีของป้าแตนมีของมินน้อยมีของย่าอาชินะคะเมื่อคืนไปดูคลิปป้าดามานะคะก็ขอบคุณพี่รักมากๆเลยนะคะเพราะว่าพี่รัก คอมเมนต์ในไลฟ์สดว่ากำลังจะส่งเสื้อนะคะ ไปให้ น้องๆเด็กๆอีกนะคะก็ขอบคุณมากนะคะก็ คือสวยสวยมากเลยนะคะคือถูกใจนะคะถูกใจน้องๆ <laughs> ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่อยากส่งเหรียญโปรยทานนะคะในวันงานบวงสรวงปีนี้นะคะค่ะนะประจำปีนี้ก็อย่าลืมนะคะส่งได้แล้วก็เสื้อฉลององค์ปู่นะสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ ที่แอดมินนะคะ เพราะว่าแอดมินก็จะได้บอกเนาะว่า มี ไซส์อะไรอะไรอย่างงี้มันประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะแอดมินนะติดต่อเบอร์แอดมินนะคะ 092 794 7526 นะคะ 098 56552 นะก็หลายๆคนถามว่า เรานอนฝันดีไหมนะคะก็ ไม่ได้ค่อยได้ฝันอะไรเลยค่ะหลับสนิท นะคะหลับสนิทนะคะก็นะแบบคือเพลียแล้วก็นอนเลยนะคะจะเจอแอร์เย็นๆแล้วก็หลับเลยนะคะค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ก็คือสรุปแล้วไม่ได้ฝันนะคะ